แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 7 กุมภาพันธ์ 2566 เราจะมาอัปเดตวาระประชุมครม.ในวันนี้นะคะครม.จัดงบเสิร์ฟคมนาคมอีก 4.9 พันล้าน เพิ่มค่าก่อสร้างมอเตอร์เวย์โคราช เกษตรชงลดหย่อนค่าธรรมเนียมโอนอสังหา คลังอุ้มดอกเบี้ยบ้านคนไทยประชารัฐ มาดูวาระเพื่อพิจารณานะคะ เริ่มกันที่กระทรวงการคลังเสนอการกำหนดระยะเวลาการให้อัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนสำหรับโครงการบ้านคนไทยประชารัฐบนที่ดินราชพัสดุ กระทรวงการคลังเสนอร่างจดหมายสนับสนุนการดำเนินงานของธนาคารเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเอเชีย กระทรวงเกษตรเสนอการลดหย่อนค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม กระทรวงคมนาคมเสนอขออนุมัติเพิ่มวงเงินงบประมาณและขยายระยะเวลาก่อนหนี้ผูกพันข้ามปีและขยายระยะเวลาก่อนหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอินสระบุรีนครราชสีมาจำนวน 12 ตอนกระทรวงคมนาคมรายงานผลการเจรจาการบินระหว่างไทยเบลเยียม กระทรวงคมนาคมเสนอการปรับปรุงโครงสร้างอัตราเงินเดือนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะเสนอทบทวนมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยกระทรวงยุติธรรมเสนอร่างแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ 5 ปี 2566 ถึง 2570 กระทรวงมหาดไทยเสนอขอทบทวนมติคณะรัฐมนตรีในส่วนที่ได้รับมอบหมายให้คณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติพิจารณากระทรวงสาธารณสุขเสนอขออนุมัติเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการขออนุมัติเพิ่มวงเงินและขอขยายระยะเวลาก่อสร้างอาคารผ่าตัด ผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุเป็นอาคารคสล 7 ชั้นพื้นที่ใช้สอยประมาณ 13,576 ตารางเมตรปรับราคา 3 จังหวัดชายแดนใต้โรงพยาบาลปัตตานีตำบลสบารังอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานี 1 หลัง กระทรวงการอุดมศึกษาขอเสนออนุมัติเปลี่ยนแปลงการเพิ่มวงเงินและขยายระยะเวลาก่อนนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ งานก่อสร้างอาคารศูนย์ฝึกปฏิบัติ เพื่อความเป็นเลิศด้านผลิตภัณฑ์ยาและสมุนไพรมหาวิทยาลัยมหิดลกอรมนเสนอขออนุมัติเพิ่มจำนวนการรับนิสิตโครงการเพชรในตมสอบต.เสนอขออนุมัติหลักการโครงการส่งเสริมการสร้างคนดีตามหลักการทางศาสนาที่ถูกต้องเพื่อสืบสานและรักษาสังคมพหุวัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2570 คณะกรรมการการบินพลเรือนเสนอนโยบายด้านการบินพลเรือนของประเทศปี 2565 ถึง 2580 มาดูวาระเพื่อทราบนะคะ กระทรวงการคลังเสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดด่านศุลกากรและด่านพรมแดน ด่านศุลกากรสุไหงโกลกและสำนักงานศุลกากรมาบตาพุธกระทรวงวัฒนธรรมเสนอร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แห่งชาติ กระทรวงยุติธรรมรายงานผลการดำเนินการตามมาตรการสำคัญในการแก้ไขปัญหาอาวุธปืนและยาเสพติดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะคะเสนอแผนปฏิบัติการด้านการจัดการขยะพลาสติกระยะที่ 2 ปี 2566 ถึง 2570 คณะกรรมการทุนหมุนเวียนรายงานผลการดำเนินการตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดกรณีการกำหนดให้กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนำทุนหรือผลกำไรส่วนเกินของทุนหมุนเวียนส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลค.เสนอร่างพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัย ประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 2ข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสถาปนิก ของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาผลการพิจารณารายงานผลการพิจารณาศึกษาเรื่อง การพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมสุราไทยของคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรผลการพิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการจัดตั้งและการแก้ไขปัญหาศาสนสถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของทางราชการของคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภานะคะ นี่คือวาระประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ 7 กุมภาพันธ์ 2566